แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแพนเค้กคีโต big size นะคะ แล้วก็สอดไส้ด้วย เราจะใช้อัลมอนด์ป่น หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวงใส่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้วัตถุดิบส่วนผสมต่างๆ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย จากนั้นก็จะเป็นวีทกลูเตนนะคะ ก็จะเป็นแป้งคีโตอีกตัวหนึ่งที่ช่วยให้ขนมมันมีความฟูนุ่มนะคะ ใครสนใจก็ดูลิงก์นะคะ หรือว่าลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ว่าคุณสมบัติมันช่วยอะไรบ้างเนาะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำตาลอีริทประมาณสักครึ่งถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยเกลือชมพูสักครึ่งช้อนชา น้ำมันรำข้าว ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปประมาณสักสี่ฟองนะคะ ก็ประมาณสักเบอร์สองเบอร์สามนะคะ ลืมหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือเบกกิ้งโซดาค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปอีกประมาณสักครึ่งถ้วยตวงนะคะ แนะนำว่าให้คนให้เข้ากันดีก่อนนะ ก่อนที่จะใส่น้ำนะคะ เพื่อดูว่าส่วนผสมเรามันเหลวเกินไปหรือว่าแห้งเกินไปนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันดีแล้วก็เราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อน ไปเตรียมทำไส้นะคะ ก็จะไปทำการทอดไข่ดาวนะคะ เราก็จะทอดในหม้อที่มันใบเล็กกว่ากระทะที่เราจะทำแพนเค้กนะ ใส่ไข่ลงไปสัก หนึ่งถึงสอง ฟองตามชอบนะ ถ้าใครชอบไข่แดงแบบสุกๆนะคะ ก็ทอดให้สุกเลย ถ้าใครชอบแบบให้มันเยิ้มๆก็ไม่ต้องทอดนาน จากนั้นเราก็จะเอาแฮมมาทอดต่อนะคะ เราใช้แฮมทั้งหมด สี่ ชิ้น สำหรับไส้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ตามชอบนะคะ จะใส่เป็นพวกชีสก็ได้ค่ะ วันนี้เราได้กระทะ KoreaKing มานะคะ เป็น Diamond X Series นะ ค่อนข้างสวยมากนะเพื่อนๆต้องบอกว่าใช้ดีมากๆนะคะ กว้างดีด้วย แล้วก็ลื่นดีนะคะ แล้วก็อย่าใช้ไฟแรงในการทำแพนเค้กสูตรนี้นะ แนะนำว่าใช้ไฟอ่อนนะคะ เทส่วนผสมลงไปแค่ครึ่งเดียวก่อนนะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆกระทะ กระทะตัวนี้เขาจะออกแบบมาให้แบบกระจายความร้อนได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ใช้ไฟอ่อนที่สุดค่ะ พอเราเกลี่ยทั่วแล้วให้เราใส่ไส้ลงไปนะ เราก็จะเริ่มจากแฮมที่เราทอด สี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ดาว แล้วก็ส่วนผสมที่เหลือนะคะ เทกลบเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆ อย่าลืมนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าต้องไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ เพราะว่า กว่าที่ข้างบนมันจะเริ่มแห้งเนี่ย ข้างล่างมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ พอเราเกลี่ยทั่วแล้วนะคะ ก็ปิดฝาอบไว้สักครู่ แล้วก็อย่าลืมเช็คด้านล่างของขนมด้วยนะ ถ้าข้างล่างเริ่มที่จะสุกแล้วก็แบบเริ่มออกจากสีน้ำตาลนิดๆนะคะ แนะนำว่าให้กลับด้านเลยนะ เดี๋ยวทิ้งไปนานเดี๋ยวมันจะยิ่งไหม้นะคะ ข้างบนที่เป็นเหลวๆก็ไม่เป็นไรนะ พอเรากลับด้านเราลงไปใส่กระทะมันก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวมันก็สุกเองค่ะ รอบนี้ก็ยังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เราใส่ลงไปในกระทะเหมือนเดิม แล้วก็เกลี่ยเก็บขอบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาอบไว้สักครู่นะคะ พอปิดไว้สักครู่นึงเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คสุกนะคะ โดยการใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มตรงกลางขนมเลย ปรากฏว่าไม่มีเศษขนมติดขึ้นมาก็แสดงว่ามันสุกทั่วถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราตกแต่งขอบมันอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สวยงามเนาะ เนี่ยค่ะ ด้านล่างก็จะเริ่มได้ที่แล้วเนาะ ไม่ติดกระทะเลยนะคะ ใช้ดีมากเลยเนาะ ถ้าใครกลัวว่ากลับด้านยากสุกยากนะคะ กลัวไหม้แนะนำว่าให้ทำชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ ตะหลิวอันนี้เขาก็แถมมากับกระทะตัวนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจกระทะ Koreaking รุ่น Diamond X Series สามารถดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ มันสุกดีแล้วนะคะ ให้เราปิดเตาเลยนะ แล้วก็เอาออกมาพักไว้ให้เย็นลงสักนิดนึงก่อน แล้วค่อยตัดเป็นชิ้นๆ เราก็จะตัดแบบคล้ายๆเค้กเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ประมาณนี้เลย เป็นแพนเค้กที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่มากๆนะคะก็ค่อนข้างทำยากในช่วงที่ต้องกลับด้านนะ ถ้าใครไม่ถนัดแนะนำว่าทำทีละชิ้นเล็กๆนะคะ เหมือนแพนเค้กทั่วไปแบบนั้นก็จะสะดวกกว่าเนาะ รสชาติออกมาดีเลยนะคะ เพื่อนหวานกำลังดี แล้วก็มันเข้ากับไส้ด้วย แล้วก็ความนุ่มความฟูนี่โอเคมากๆเลยนะคะ ลงตัวดีนะ ถ้าได้ทานคู่กับพวกผลไม้สดนี่เราว่ามันน่าจะ work มากๆนะคะ ใครที่กินคีโตก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะ เราอาจจะทำแบบเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ ลองดูค่ะ